เสียงหลุด
ผู้ใดสิว่าหนูนี่ล่ะเสื้อรอด
โอ้ยคือแต่ว่า
คือปะ
คือคือคือ
คือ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 
คือคัก
คือคือครับ
โอ้ย
เหมือนกับทำเป็นนะ
จับ ทำเป็นแหละ
นี่
ป๊าดนี่ขนาดเริ่มแล้วนี่ก็ยังงามปานนี้
ดัดเบิดมือว่างามก็เลยสร้างมาสวนงานสร้างงานมาสวนงาน
แม่นบ่
แม่น
มันมันมันบอกว่าทั้งผีเด็ดหนูมันบอกว่าทั้งผีเด็ดหนู
ลูกค้าได้
บอกแล้วว่าเอาอันยาวๆเอาเหล็กยาวเลยมันจั่งจับง่าย
ได้ป่ะนี่
มันสิจับยาก เอาอันยาวนั่นเออนั่นล่ะ
อืม
แล้วก็ดัดจากโคนพี้ตรงตรงปากมันน่ะ
เอาพี่นะ
แม่น
ได้จังไดล่ะบัด
ดัดให้มันโค้งๆก่อนแล้วก็ไปทาบเบิ่งบัดทีนี้
แห้งแดงเขาจะโค้งเอา
ถามไอ้โคก
แห้งแดงเขาจะโค้งโคก
ไอ้โคกสอนสอนอ้ายเจ้าไหม
บ้าอันนี้ผู้รับเหมาให้เป็นสาธิตอ้ยู่
โอ ผู้รับเหมา
แม่น
ปื๊ดงามเด้อมึงเนี่ยเป๊ะ
เดี๋ยว โอ้ มันไม่จริงใจเลยว่ะ
<laughs> เอานั่นเด้เป๊ะบ่ อู้
เป๊ะ
ยเออเป๊ะ
เออเป๊ะ เป๊ะสตี้ เพิ่นบอกเดี๋ยวจะมากันเลยว่าไปไปไอไป ไปไปไอไป ไปไปพ่อละไอไปไปไปสิว่า
อุ๊ยหนูไม่พูดแบบนั้นแน่นอน
อืมว่าซั่นเถอะ
แม่น
อืม
หักอีกฝั่งหนึ่งบัดนี้หักคืนหักคืน
อืมหักขึ้นเนาะ หักขึ้นมองดิบ่หักขึ้นไหน
เอา ก็กลับกลับทางตั่ว
โอ้กระทั่งนี่บ่โอ้
จ้าหักลงหักลง
หักลงบ่
แม่น
อีหยังนี่อีหยังนี่ อีหยังวะสกปรกแค่วะ
หักลงหักลงนั่นแหละ เจ้าเอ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 า เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะพี่
โอ้ เอา
กลับฝั่งบ่โอ้ยอายข้อย
<laughs> โอ้เลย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 
ป๊าด
เลยล่ะเลย
อุ้ยงามงามงาม
มาเลย
<laughs> สิได้แล้ว
โอ้โหน้องสู ตัวตะกันเนี่ยเดี๋ยวนี้
<laughs> มันก็สิได้แล้วนั่นเบิ่งแหน่อันดัดแป๊บเดียวสิเป็นแล้ว
เออสิเป็นแล้วสิเป็นแล้วสิเป็นแล้วเดี๋ยวจะมาว่าไอ้ไปไปพ่อละไอ้ปฏิว่าเด้โคกโคกเริ่มที่รำคาญแล้ว
บ่ไอ้โคกว่าเฮ็ดให้เป็นเฮ็ดให้เป็น
ให้ ให้ไอ้เราสาธิตให้เบิ่ง
หัวต่อไปเนี่ยไอ้ชิดรับผิดชอบ <laughs> นี่เบิ่งแหน่ โอ้ยตรงมากเลย
มันบ่ได้เด้ดูดินะ <laughs> ประชดเป็นเนาะ
ดัดไปเบิดตัวเลย
โคก โคก ประชดเป็นเนาะ
ไม่หนูให้กำลังใจพี่ชายไง
ประชดเป็น
เขาเรียกว่าให้กำลังใจเถอะ เอาไปมันคือบ่ฮอด
ใส่
นั่นเดี๋ยวไปทางนี้ถาเบิ่งถาเบิ่ง
เอาเออว่ะ
อีก
เบิดเล็กล่ะเบิดเล็ก
บ่เป็นหยังเล็กลุง
อาจจะได้จ่ายเงินอีกคือเก่าสันตัว
เล็กเจ้าของ
เล็กอ้ายเดี๋ยวไอ้วะ
เล็กเจ้าของ เอาเส้นไหมเอาเส้นไหม
เอาหันไหมเอาหันทางไหม เอาหันทางใหม่
ทางไหม
เออ เอานะเอาหันทางใหม่เนาะเออ อย่าบอกเพิ่นเด้อ
บ่บอกค่ะ
บ่บอกมันถ่าย มันถ่ายไปเป็นหลักฐานเหรอ
บ่บอก
เอาละบัดนี้เอาเอาเข้าเจ้าสิโค้งได้เอาบัดนี้เอา
มันเด้เอาก็จับมุมนี้แล้วก็หักมุมนี้
ตีโค้งตีโค้ง
จับผมไหนจับผมเนี่ย
จับไว้มุมหันล่ะ
อันนี้มันมันอยู่นี่ดินี่บ่
บ่ย้ำเข้ามา
เอานี่บางคนนะ
จับจับหม้อง
กระดัดลงอีกอะเนาะ
จับหม้องนี้แล้วก็
ด้านลงอีกบ่ เออ
หักหม้องนี้
จับจับตรงนี้ฮักตรงนี้
จ้ะ
จับตรงนี้ฮักตรงนี้
กลับทาง
จับตรง ฮะ
กลับทาง
อ๋อนี่
เออย้ำมาอีกย้ำมาอีกย้ำมาอีกจังหน่อยย้ำมาย้ำมา
เออ เออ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 
ย้ำมาค่ะ ย้ำมาอีก
เออ
โอเคหัก
ฮะบ่ได้ละโดน
หักหัก
หักไรบ่
หักลงไปเลย
หักลงไปเลยนะเออ
แม่น
เป็นไร
ได้ได้เอาลองทาบเบิ่งบัดทีนี้
ได้อย่างใดแพ้วขนาด ตัวตะกันเด้เดี๋ยวนี้นะ
กระดัดตัวบัดนี้ดิดัดให้มันไปตามห้อย
ก็สิต้องดัดลงมา
เออก็หักขึ้นบัดทีนี้มันบอด <laughs> นอนก็หักขึ้นตัวแล้วก็ยับไปไหม
แล้วใครรักนะ สิเลี้ยวง่ายวะล่ะฮะ
เอ้ยบัดปานนั้นว่าแต่น้องเฮ็ดซ่าเป็นไดเจ้าของมาดัดเองรู้สึกจั่งใด
โอ้จ้าขอโทษจ้า ขอโทษจ้า เออไอพิษไปแล้ว ซ้ำ
<laughs> ผู้ใดผู้ใดว่าดัดซ่าอีกบอกว่าดัดเบิ่งมาที่นี่
ซ้ำ
ยิงออกไปไหนเราจะไปปล่อยยิงเลย
มันตัวกันนี่เพื่อนบอกว่าเออมองนี่เด้อไอ้เด้อบัดนี้บัดนี้บัดนี้มาจับสัเสียมันเข้ากันพี่เด้บัดนี้หายอีกเลยบัดนี้
ยับยับมาให้มันจุฟังนี่
เออเอา
ยับมาให้มันจุฟังนี่
เออคนละ
แล้วก็ดัดมองนี้ขึ้นน่ะมันตรงไหมแล้วก็หักไหม
จับขึ้นไปขึ้นมาอยู่โอ้
อุ้ยไผพางัดจังสั้น
เอาคนแข็งแรงคนสิงานจะไหนกันตัว
โอ้โห
ว้าย
อย่างนี้
จะเถียงกับเพิ่นไหมล่ะ
โอ้ขอโทษค่ะ
เออ
อย่าเถียงสร้างเนาะเขา
จะเถียงสร้างไหม โอ้ย
พี่โคก
บ่แล้ว
พี่โคกว่าไงพี่โคกว่าไง
บ่แล้วบ่ดิ บ่แล้ว
เส้นเดียว เอาเด้อเอาเด้อเอาให้ได้เด้อเส้นนั้น
มันมันมันตัวตะกันเด้มันตัวตะอายเด้เด้ ไอ้สิ
ได้ยังได้ยัง
ยังยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เบิดความอดทนแล้ว
นั่นละหักหมองงอลง หักหมองเก่า
โอ้ย มันยาวพี่
เอาหมูขาวๆพอดี
เออ
นี่
โอ้ตัวตะกันเด้อเดี๋ยวนี้นะ
เอาเด้อเอาเด้อ
เบิ่งสร้างตัวข่อยเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ยับไปอีก
ยับไปไหนอีก
ยับยับออกเฟียออกมาออกมาอีก
เนี่ย
ยับออกมา
มันสิบ่พอดีมันก็สิเป็นคือเก่าเด้
มันสิเป็นหม่องเก่าเด้นั่นเอาลองเบิ่ง
บ่เสือเพิ่นเด้เดี๋ยวนี้
เออเอาบ่เถียงสร้างดอกคัน
เออ มาเสียงนะอย่ามาเถียงนะนะเห็นบ่พอดีเป๊ะเห็นบ่
เออเดี๋ยวเป๊ะโอ้ขอโทษคัน
นั่นเห็นบ่นี่แล้วก็มางอนี่อีก
มันเลยเห็นไหมมันเลยตรงปลายนะ
ตัดนี่ก็ได้ เวลามันเชื่อมกันน่ะ เพื่อไว้มันเป็นหยังเหลือตัวมันยังดี
<laughs> มันสิเป็นเศษเหล็กแหม
เพิ่นเชื่อมนี่เพิ่นเชื่อมเพิ่นเชื่อม
<laughs> อ๋อ
เข้าใจบ่ความมีพี่เชื่อมหลาย
อ๋อ
<laughs> จะเถียงสร้างนะ ทางไหนล่ะบัดนี้
เอาลองเบิ่ง หูยงามงาม นั่นดิเป๊ะ
เอา
ดักขึ้น
ปิดทาง
<laughs>
ไหนกัน มันกระเทืองนี่เอาหาขึ้นทางนี้ก็สิกับตัว
ดัดขึ้นไปก่อน
ฮะ
ดัดขึ้นไปก่อน
ตอนนี้ผ่านไปแล้วเจ็ดนาที
อะไรก็
ดัดลงไปก่อน
เอาเอานี้ลงไปก่อนบ่
อืม
โอ้เอา
ตอนนี้ผ่านไปแล้วเจ็ดนาทีนะคะพี่ชิดยังทำอันนี้ไม่ได้เลย
ตัวและตัวอ้ายอยู่นี่นะ
<laughs> โอ้ไม่เห็นงามแถมมึงเนี่ยเป๊ะมาก
นั่นแหละมองเจ้าจับนั่นแหละ
ตามเส้นเป๊ะ ไอชิดคือเห็นงามแท้
ห่วยจังเลยตู่ตกงานแล้ว
เอ้ยหนูโต
ไล่เมื่อเดี๋ยว
หนูโตงานแต่มื้อนี้ล่ะมื้ออื่นไอชิดมาเข้างานเด้อ <laughs> ทุบทุบ
ผ่อนมาแม่
ก่อนอยู่หลังไอ้โคคุณคุณ
เอาเอาถ่ายนะแม่เอาเร็วๆโอ้โห
นั่นนั่นนั่น เอา
เอาถ่ายนะแม่ถ่ายเออถอดโอ้
ทายหนูบ่ มานั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แย่งงานสร้าง เดี๋ยว เอฟ ซี ก็บอกว่ามากวนช่างอีกแล้ว
มาช่วยงานนะ
มาช่วยงานนะวันนี้มาช่วยงานนะ เอฟ ซี มาครับ
กดไปนี่ โอ้กดแล้ว โอ้ปึงเนี่ย ช่างใหญ่ ช่างใหญ่ลงมือเอง
ตกงานแท้ๆไหนแพ้วงานนี่
ทุบจังไดให้มันดุ่งคือเก่านั่นนะ
อันนี้มันก็
หนูบอกแล้วว่าทุบใส่ใหม่มันบ่คือ ปูนเลยพี่ชิด
แม่นบ่
แมนจังไดพี่ชิดก็ต้องไปค้นเอาเงินปูกระเบื้อง
ผู้ใดล่ะ ผู้ใดที่จะค่ากระเบื้องมาบัดนี้
มันดุ่งกว่าเก่าอีกนั่น
สิบนิ้ววันทาลูกขอข
ดันกลับก่อน
ฮะ
มา
เจ้าดันกลับก่อน
ต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา
จับอยู่
พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา
มันก็สิรัดกลับขึ้นเดี๋ยวนี้
เอาเด้อ
นะ
ท่านช่วยบันดาลเถิดนา
ว่า
วันนี้ลูกมา
อันนี้ อันนี้งอมานี่เนาะ
ดันตรงมานี่นะ
ดันมาตรงนี้เออโอเค
กราบไหว้ ขอพร
เลิศเวอร์ <laughs>
มันก็คือเก่ากว่า
ยังเจ้ายังบ่ฮอดโค้งมันเลย
นี่ละตอนน้องบ่ศึกตอนน้องเฮ็ดบ่ศึกษาเนาะ
ดันมาพี่
โอ้ยน้อ
พี่ชิดรับแอดมินไหม
ละ ผู้ฟังเอ้ย
ครับ
หนูเป็นแอดมินให้ เดือนละสองหมื่น
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกนี้น้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกศา
<laughs> เดือนละสองหมื่นนะ
ขอบูชาพระมาคุณ
<laughs>
จับนี่มัน
องค์ปู่ปาริจิตทานขอบนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแบ่งใบ
เดือนละสองหมื่น
ขึ้นตั้ง
แมน
มาคู่คองนอทำกันทานเอ
ตัวดันเล็กอยู่นี่ล่ะ
้ย
ยินปะ ตัวดันเล็กอยู่นี่ล่ะ
เจ้าเอ้ย
แจ๋ว
ยาวโคตรไป